สวัสดีครับพี่น้อง ช่องอีสานบ้านหนองผึ้งครับมื้อนี้มา มาขุดเหยื่อครับนี่มาขุดเหยื่อ
กินกันเลย
สิไปตกเบ็ดมื้ออื่นเหยื่อใส่เดือนครับ เหยื่อใส่เดือนเด้อครับเด้อใส่เดือนดิน
โศกนะเตยนะครับโศกก่อน
นี่ครับมาขุดข้างข้างคลองครับนี่มื้ออื่น มื้อสิไปตกเบ็ดครับมื้ออื่น ขอให้มันมันเด้อครับเด้อ ครับนี่มัน ขุดในคลอง คลอง บ้านสมพงษ์ครับนี่บาว่าครับนี่บาว่าคันเพชรไม้ไฟนี่ ให้ไปติดตามซองนี่เด้อ
เอาติดตามเลยนะครับ
อ่า
มีเวลาที่ติดตามขึ้น ได้แล้วก่อนนึงนี่
นี่ครับ ใส่เดือนครับนี่
นี่ละสิไปหล่อปลาอื่น
ไปเขื่อนห้วยสาราครับอื่นนี่ สาราภูสิงห์
อ่า นัดปลาไว้แล้วว่าสิเอาเหยื่อไปให้ ผู้ใดได้ตัวตะไคร้บ่
ครับ
กล้องมันบ่เลิกเลยขุดให้มันเลิกกว่าเก่าครับ
อืม
เหยื่อบ่ค่อยหลายหรอก
ขุดยากแน่ครับหนานี่เพราะว่ามันเป็นหนาแห้ง ไม่หนาน้ำหน้าน้ำที่หลายอยู่
นั่นแหละบัดนี้ บ่มีเลยเหยื่อเหมิด มาอยู่แถวนี้ มีบ่ล่ะเหยื่อ
มีแต่ดินทราย
ใส่บ่ค่อยอยู่ ไอ้ก็แล้วนี่
นะครับ
ขุมทรัพย์ใต้ดิน
นี่ครับตัวใหญ่เลยนี่ เหยื่อปลานิ่นกับปลากา นะครับมัก
หางไงหางพ่อไว้ แลนหาเลย
นี่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับ ใส่เดือนครับนี่ รอลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อมืออื่นมันมัน นะครับ
พอได้ปนอยู่ครับ
อืม พอเดี๋ยวปนอยู่ โอ้นี่ลายด้วยเบา
ขุดเอาเพื่อปลาเป่าน้ำ ไม่จับขุดเพื่อเด้อ
ครับเดี๋ยวพอกันเด้อครับเด้อจากช่องอีสาน ครับทีมงานคุณเหนียวแซวเลยครับ มันมัน